ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่การตอบปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของครูสอนจริยศึกษาอีกเช่นเคย คือท่านถามเรื่องพระสูตรมา อปริหานิยธรรมสูตร ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้บอกว่าสูตรไหนเพราะว่ามันมีเยอะ เกิดว่ายังไงก็ถามมาแล้วเราก็มา สนใจในเรื่องอปหานิยธรรม คือธรรมะที่ไม่เป็นไปเพื่อความเสื่อมเป็นไปด้วยความเจริญโดยส่วนเดียว ในข้อนี้ก็เน้นไปที่พระภิกษุ ซึ่งบางครั้งเนี่ย ไม่เกี่ยวกับฆราวาสโดยตรง แต่ว่าชาวบ้านก็สามารถที่จะ นำมาปรับใช้เป็นหลักการในการดำเนินชีวิตของตนได้ ประการต่อไปก็คือประการแรกก็คือ ไม่มัวเพลิดเพลินกับการงานคือไปหลงเพลิดเพลินหมกมุ่นอยู่กับการงาน เช่นการเย็บจีวรการ ทำบริขารต่างๆการก่อสร้างอะไรต่ออะไรต่างๆมากมายก่ายกอง เพราะว่าประการแรกสำหรับพระยุคปัจจุบันเนี่ย คือถ้าเราไปยุ่งกับเรียกว่าคนมีเรื่องมาก มันก็จะทำให้การศึกษาเราเรียนเนี่ยเราไม่เจริญก้าวหน้า แล้วก็ประสบความเสื่อม ยิ่งการศึกษาพระพุทธศาสนานั้น เป็นการศึกษาที่ค่อนข้างยากนะ ผลพระที่เป็นปริญญาธรรม9ประโยคจึงมีได้น้อย เพราะคนเหล่านั้นต้องไม่มีภารกิจมาก ท่านจึงทุ่มไปเพื่อการศึกษาได้ แต่ถ้ามีภารกิจมากเช่นว่าตัวเองก็ต้องเรียนด้วยต้องสอนด้วยต้องเทศด้วยต้องทำงานด้วย อย่างนี้เอาไม่อยู่หรอก คือสังขารร่างกายเราไม่อำนวยให้ไปทำได้มากมายขนาดนั้น แล้วถ้าในกรณีของการเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานที่ท่านเรียกว่าเจริญสมณธรรม อันนี้ต้องทุ่มเทเวลามากเป็นพิเศษ เพราะบางครั้งเรานั่งกรรมฐานเป็นชั่วโมงเนี่ยมันไม่ยอมสงบเลย สู้กับจิตที่ดิ้นรนกวัดแกว่งห้ามยากรักษายากมักสายไปเรื่อยๆเลย ไปอดีตบ้างไปอนาคตบ้างเพลินอยู่กับปัจจุบันบ้างปรุงคิดคิดปรุงขึ้นมาบ้าง มันจะต้องไม่มีเรื่องมาก จะรับภาระหน้าที่อะไรในคณะสงฆ์ ข้อนี้ลองสังเกตดูว่า เราอาจจะได้อย่างหนึ่งแต่เราก็เสียไปอีกอย่างหนึ่ง อย่างพระอานนทเถระที่เป็นพุทธอุปถาก อุปถากดูแลรับใช้พระพุทธเจ้านี่ต้อนรับคนที่มาเฝ้าพระพุทธเจ้าทำงาน ปฏิบัติวัดถากพระพุทธเจ้าเนี่ยโอ้มันก็กินเวลาไปเยอะ แต่พระเจ้าก็ทรงรู้นะว่าพระอานนท์ยังไม่ถึงเวลาที่จะบรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ แล้วก็ท่านก็สร้างบารมีมาเพื่อการนี้ ก็ให้ท่านได้ทำไปจนวาระสุดท้ายพระชนมชีพของพระพุทธเจ้า และต่อจากนั้นอีก3 เดือนท่านก็บรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ ทีนี้เราเองเราไม่รู้หรอก ว่าเราจะบรรลุอะไรอย่างไร จะได้สมาธิจะได้กรรมฌานจะได้อะไรนี่เราก็ไม่รู้หรอก มีแต่ว่าทุ่มเทลงไปเพื่อการนี้ให้มาก เพราะเราจึงได้ยินว่าหลวงพ่อหลวงปู่ทั้งหลายที่ท่านเด่นดังอยู่ในปัจจุบัน ที่จริงท่านเพิ่งออกจากป่านะ เมื่อก่อนตอนหนุ่มๆนี่ท่านไม่เอา มาอยู่ภายในวัดเพราะว่า มีภารกิจที่จะต้องจัดจะต้องทำเยอะ คือพระเรามันไม่เหมือนกับชาวบ้าน ชาวบ้านนั้นมันมีคนรับผิดชอบเป็นส่วนๆไป เช่นภายในครอบครัวเนี่ยสามีก็ไปทำงานนอกบ้าน ลูกก็มีหน้าที่ศึกษาเรียน เรื่องความเป็นอยู่เรื่องอาหารการกิน แม่บ้านก็ต้องรับผิดชอบดูแลไป สามีก็หาเงินเข้าบ้าน ลูกก็มีโอกาสศึกษาเราเรียน ภรรยาก็รับผิดชอบในด้านของครอบครัว หมายความเมื่อไปเรียนหนังสือก็ไม่ต้องกังวลว่าตอนเย็นจะมีข้าวกินหรือเปล่า แต่พระไม่ใช่อย่างนั้นนะ พระหมายความว่าคนเดียวนี่เป็นเองทุกอย่างเลย เป็นคนทำมาหากินเองตื่นเช้ามืดขึ้นมาก็ต้องไปบิณฑบาตได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้แหละ กลับมาแล้ว ก็ต้องร่วมกันพร้อมกันฉันอาหารจะองค์เดียวหรือหลายองค์เขาก็ไม่ว่ากัน จากนั้นเสร็จแล้วก็ต้องไปทำวัด พอถึง3 โมงก็ต้องไปศึกษาเล่าเรียน พอ4 โมงครึ่งก็กลับมากุฏิ เพื่อฉันเพล ฉันเพลเสร็จ พอไปถึงบ่ายโมงก็ต้องไปอบรม อบรมเสร็จแล้วเหลือเวลาอยู่30 นาที ก็ไปเรียนต่อ บางทีก็มีการบรรยายพิเศษอบรมพิเศษ ในวันธรรมสวนะจะต้องไปลงกรรมฐาน อันนี้ก็คือกิจวัตรของพระที่วัดวรนะครับ โดยเฉพาะยิ่งคือพระนวกะ เพราะงานมันก็หมุนกันอยู่อย่างเงี้ยได้พักจริงๆก็ตอน3 ทุ่มขึ้นไป แต่พักอยู่ไม่ได้เพราะว่ามีงานที่จะต้องศึกษาค้นคว้า เพราะว่าตอนเช้าขึ้นมาก็หมุนสู่วงจรเดิม ก็คือการศึกษาและเรียน งานอย่างนี้เราก็ทำกันต่อเนื่อง พอจบการศึกษามันก็มีเรื่องอื่นแทรกเข้ามาคือเป็นงานของคณะสงฆ์ มีการสอนมีการอบรมมีการทำงานตามหน้าที่รับผิดชอบที่คณะสงฆ์ก็มอบหมายให้ แต่ยังต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับชาวบ้าน ไปอบรมสั่งสอนนักเรียนตามโรงเรียนตามวิทยาลัยตามมหาวิทยาลัย แต่ว่าคนที่รับผิดชอบในการเป็นอยู่นั้น คือตัวเองก็ต้องออกบิณฑบาต พอมีชื่อมีเสียงเป็นที่รู้จักมีญาติโยมนับถือมากขึ้น โยมก็อาจจะมีอาหารมาถวายบ้างเป็นคราวๆ อันนี้ก็คือ เรื่องมันมากอยู่แล้วอะพูดง่ายว่าเรื่องมันมากอยู่แล้ว ถ้าเราไปทำงานอื่นนอกเหนือไปจากนั้นอีกมันก็ไปกันใหญ่ ในสุดก็เลยไม่ได้งานกันไม่ได้เรื่องกัน ประการต่อไปนั้น ไม่เพลิดเพลินอยู่กับการคุย อันนี้เป็นโครงสร้างอย่างหนึ่งของพระเราตามปกติแล้วนะฮะ อย่างในวัดบวรถ้าหากว่า ท่านสาธุชนเข้าไปเดินไปในวัด พระเรามีเป็นร้อยๆนะฮะ แต่เราจะไม่ค่อยเจอพระที่ตั้งวงคุยกันอยู่ เพราะว่าไม่มีใครพร้อมที่จะไปนั่งคุยกัน แต่คุยกันก็อาจจะคุยตอนจะแต่งกระทู้ ตอนจะ สอบอะไรต่างๆนี่ก็คุยปรึกษากันช่วยกันติว ช่วยกันอะไรอันนี้ก็ไม่ใช่คุยหรอกจริงๆก็เป็นกระบวนการเดียวกับการเรียนนั่นเอง ทีนี้ถ้าเราสูญเสียเวลาในการคุยไม่ว่าโยมหรือว่า พระก็ตาม ภารกิจการงานที่ตัวเองต้องรับผิดชอบมันก็ทำไม่ได้ แล้วในสุดก็เสื่อม อย่างเราเห็นว่าคนเป็นจำนวนมากที่บวชเข้ามาเนี่ย บางทีบวชมาตั้งนาน ก็ได้อะไรไม่เท่าไหร่หรอก วิทยาฐานะก็ได้ต่ำ การงานต่างๆก็ทำไม่ได้เพราะว่าความรู้ความสามารถไม่ถึง ในสุดพวกเหล่านี้มันอาจจะมีโอกาสคุยได้มาก แต่ถ้าคนที่มันพัฒนามาแต่ต้น คือไม่มัวเพลิดเพลินอยู่กับการคุยการพูดกันคุย พอมาถึงจุดหนึ่งก็งานหนักตลอดชีวิตนั่นแหละ เพราะเราไม่มีเกษียณยิ่งแก่ยิ่งเฒ่ายิ่งไปใหญ่เลย เป็นหลวงพ่อหลวงปู่แล้วคนยังมาหิ้วปีกไป ตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้น ยิ่งแก่ยิ่งขลัง อย่างพวกเกจิอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยเราลองสังเกตภาพต่างๆ ส่วนใหญ่ก็มีลูกศิษย์ทั้ง 2-3 คนช่วยกันประคับประคองหลวงปู่ เพื่อไปสงเคราะห์ชาวบ้าน เป็นการอนุเคราะห์ต่อชาวบ้าน ตามความสามารถของท่าน ซึ่งแน่นอนก็ไม่เหมือนกันหรอกใครมีความสามารถยังไงก็ทำไปอย่างนั้น ประการต่อไปก็ไม่มัวเพลินการนอนหลับ คือการนอนหลับนั้นเป็นความจำเป็นสำหรับชีวิต แต่ว่าทำยังไงว่าให้นอนให้เป็นการตอบสนองความต้องการของร่างกาย มันไม่จะถึงกับนั่งสับประงกอ่านหนังสือนั่งสับประงกทำงานมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมันก็เกินไป เพราะก็ตามปกติแล้วการนอนเนี่ย ถ้าเราศึกษาเราเรียน เราก็ไปนอนขนาดเที่ยงคืนหรือตีหนึ่ง เพราะในแวดวงของพระนี่รู้กันนะ หมายความว่าเที่ยงคืนตีหนึ่งนี่ยังโทรคุยกันได้อย่าโทรปรึกษาอะไรกันได้ เพราะเรารู้ว่าเขายังไม่หลับ แล้วก็ท่านที่ เป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์เป็นนักวิชาการที่สึกออกไปแล้วก็จะมีลักษณะอย่างนั้น บางทีดึกแล้วเที่ยงคืนกว่าแล้วเอาเกิดติดขัดเรื่องธรรมะขึ้นมา นึกถึงใครไม่ออกก็นึกถึงอาจารย์ก็โทรไปถามอาจารย์ คุยกับอาจารย์ต่อ ถามแล้วเราก็ข้องใจต่อเราก็ถามไปเรื่อยๆ แต่ก็ท่านยังไม่หลับหรอก เพราะฉะนั้นก็พยายามนอนให้น้อย แต่ที่การนอนให้น้อยเนี่ย ถ้าเราได้ฝึกจิตของเรา ให้มีสมาธิเนี่ย เราสามารถกำหนดจิตให้หลับเมื่อเราต้องการหลับได้ แล้วกำหนดจิตให้ตื่น เมื่อถึงคราวจะตื่นได้ แต่นี้ต้องฝึกกันนานนะฮะต้องฝึกกันนาน ทีนี้ถ้าหากว่ามันเรื่องยังยุ่งมาก แน่นอนมันก็ต้องเพิ่มการนอนขึ้น เพื่อร่างกายเราอยู่ได้ เพราะหลักการศาสนาอะไรก็ตามมันไม่ใช่เข้มงวดดึงเกินไป แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่ย่อหย่อนจนเกินไป ทำอะไรก็พอสันฐานประมาณ เรียกว่าพอเหมาะพอดีพอควรพอประมาณ ไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไป ประการต่อไปคือไม่ มัวเพลินในการคลุกคลี กับหมู่คณะ ไปนั่งกุฏิโน้นไปนั่งกุฏินี้ไปคุยกันที่นั้นอะไรอะไรต่างๆคือตามปกติแล้วพระก็เรียกว่าต่างคล้ายๆกับต่างคนต่างอยู่ ถ้าไม่จำเป็นที่จะคุยก็ไม่ได้คุยกัน แม้จะอยู่กุฏิเดียวกันบางทีก็ ต่างคนต่างก็เรียนหนังสือก็อยู่ในห้องของตัวเอง ทำงานอยู่ในห้องของตัวเอง มีเรื่องที่คุยยาวๆเนี่ยไม่ค่อยมีหรอก คุยกันพอได้เรื่องก็จบแล้ว เพราะโอกาสที่เราจะพูดคุยกัน แม้แต่พระที่อยู่ในวัดเดียวกันเนี่ย เราก็ไม่มีมาก คือบางทีเดือนหนึ่ง2 เดือน3 เดือนเนี่ยไม่เคยคุยกับบางรูป เพราะมันมีเรื่องจะต้องคุย แล้วก็ต่างคนต่างก็มี ภารกิจที่จะต้องจัดจะต้องทำจะต้องดูแลจะต้องรับผิดชอบ ประการต่อไปก็คือพยายามควบคุม จิตใจตัวเอง อย่าให้มีความปรารถนาในทางชั่วร้ายบาลีท่านแปลเป็นลามกเลยนะ หมายความว่า ไม่เป็นผู้มีความปรารถนาลามก คือไม่ตกอยู่ในอำนาจของ ความปรารถนาที่ไม่ดี นะเช่นคิดโลภอยากได้ คิดถึงเรื่องเพศเหนียวนึกตึกนึกถึงเรื่องเพศ แต่คิดจะเป็นใหญ่อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น ต้องการจะเป็นใหญ่เป็นโตต้องการมียศมีตำแหน่งต้องการเลื่อนสมณศักดิ์อะไรต่างๆแล้วข้อ ต่อไปก็คือไม่เป็นผู้มีคบชอบคนชั่วเป็นมิตร ให้มีหลักของกัลยาณมิตร แล้วก็ ตราบใดที่คุณสมบัติเด่นๆยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยอย่าหยุดความพยายาม ทำต่อไปแล้วก็ต่อไปแล้วก็ต่อไป จนกว่าจะบรรลุสักจุดหนึ่งที่ให้ความมั่นใจแก่ตัวเองไว้ได้ว่า สามารถดำรงอยู่ในพรหมจรรย์ได้นาน ทั้งฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี